พาสาวกรุงเทพมาถ่ายงานกับพี่หนุ่มพี่นนท์ อี พี แปด ครับ วันนี้เรามีคิวถ่ายงานบนรถเมล์ประมาณครึ่งวันครับ ก็ชิลๆครับ เพราะว่าลูกเสือมาเองเฮ้ยเอาหมวกใครมาจากไหนวะเนี่ย เราเดินมาสักพักหนึ่งครับ ก็ถึงที่นัดหมายกับทีมงานเอาไว้ครับ วันนี้สภาพอากาศก็เป็นยังไงบ้างครับหัวหน้า
ฮ้อนแฮง
อ่าฮ้อนแหงนะครับโอเคก็แปลเอานะครับ ระหว่างนี้ครับเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับเพื่อให้เกิดความผิดพลาดน้อยที่สุด เพราะเวลาของพี่ๆเขานั้นสำคัญมากๆ เราต้องเป็นมืออาชีพครับ เช็คไมค์เช็คกล้อง ส่วนพี่เองเช็คคลี่ครับ เพราะไอ้นกตัวนี้เลยครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับจำหน้าให้ดีๆครับ มันคลี่ใส่พี่ครับน้อง ทุกคนเชื่อไหมว่ากรุงเทพมันกว้างใหญ่ไพศาลมาก แต่มันเลือกขี้ใส่หัวพี่ ไม่เป็นไรครับ นกขี้ใส่เขาบอกว่าจะโชคดี อ่ะ เลิกสนใจนกแล้วมาสนใจเฮียดีกว่าเฮ้มาจากไหนครับเนี่ย มาจากบ้านจะว่ายน้ำมาเอออ่ะโอเคจ้ะพี่ โชคดีนะฮะ และแล้วช่วงเวลาที่รอคอเฮ้อรอคอยก็มาถึงครับ พี่หนุ่มพี่นนท์ก็เดินทางมาถึงพอดีครับโอ้อยากจะบอกว่าตัวจริงแบบหล่อมากคือหล่อจะละลายจริงๆครับ อันนี้เป็นลูกชายยังหวั่นไหวนะบอกเลย เฮ้ยกลับมาทำงานอ่ะคนอื่นเริ่มถ่ายครับ แต่คนข้างกายเราเริ่ม
หิวข้าว
อ่ะเลิศไม่เป็นไรฮะ เราใหญ่แล้วเราอดเอาเนาะ กินน้ำไปก่อนแล้วกันจ้ะประทังความหิว กินแล้วเป็นไงบ้างจ๊ะ
มีแฮง
อ่ะมีแหงจ้ะอ่ะเลิศระหว่างนี้ก็บีบๆนวดๆพัดๆไปเนาะเพราะว่านางเป็นตัวเงินตัวทองของเรานะครับแล้วก็ถึงเวลาถ่ายครับเราก็ส่งนางขึ้นรถครับวันนี้เจสซี่จะเป็นคนถ่ายเองนะครับผมมอสจะไม่ได้ขึ้นไปด้วยซึ่งปกติมอสจะเป็นคนถ่ายเนาะแล้วก็เจสซี่อยู่หน้ากล้องเป็นหลักนะครับ
ตอนนี้เจ๊กำลังขึ้นรถเมล์ที่เขาเตรียมไว้ให้ครับทุกคนจริงก็ตื่นเต้นแทนนางอยู่ไปคนเดียว
แต่ไม่ใช่ปัญหาครับเรามืออาชีพอยู่แล้วยิ้มให้กล้องหน่อยเพ่
น้องสุยแล้วค่ะพี่จ๋า
รถเมย์ก็จะถ่ายวนวนวนสักพักนะครับผมวันนี้เราถ่ายงานของเนสกาแฟกระป๋องนะครับก็ถ่ายไปสักพักหนึ่งครับเริ่มมืดค่ำครับแล้วนกกาเริ่มโบยบินกลับรวงรังนะครับผมแล้วงานวันนี้ก็จบลงอย่างสมบูรณ์แบบครับจริงๆอยากจะบอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆมากเลยฮะในชีวิตของเราสองคนทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่มีโอกาสได้ร่วมงานนี้นะครับเราสองคนทำคลิปมาเยอะมากๆครับจนมีโอกาสวันนี้ก็ดีใจมากๆครับมีวันนี้ได้เพราะทุกคนจริงๆเลยยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้ากดติดตามไว้นะ